สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะพาเข้าครัวทำคะน้าหมูกรอบกันนะคะ เชิญรับชมไปด้วยกันจ้า คะน้าหมูกรอบสูตรมั่วจ้ะ อร่อยอร่อยสไตล์เรานี่แหละจ้า เริ่มจากการเปิดแก๊สค่ะ โอ้ แก๊สเราก็ยังไม่ได้เปิดนะ เริ่มกันเลยจ้า ทำกับข้าวไปด้วยกันค่ะ วันนี้เราจะทำคะน้าหมูกรอบ อร่อยอร่อยไปด้วยกันจ้า ปรุงตามใจฉัน คะน้าหมูกรอบของเรา ใส่พริกนิดนึงเพื่อความเผ็ดจัดจ้าน หอมฉุย หมูกรอบลงไปผัดค่ะ ปรุงรสด้วย หมูกรอบก็จะไม่เยอะมาก ใส่น้ำตาลไป ใส่ผักคะน้าของเราลงไป ตามด้วยน้ำมันหอย ของแท้ ชิมนิดนึง ชิมหน่อยนะ ใส่น้ำตาลนิด บ้านนี้ติดหวาน ปิดแก๊สค่ะ ปิดหัวแก๊สด้วย อร่อยพร้อมทานจ้า มากินกันเลยค่ะ เสร็จพร้อมทานแล้วจ้ะ มากินด้วยกันเลยค่ะ คะน้าหมูกรอบสูตรอร่อยแบบต้นฉบับของเราเอง เสร็จแล้วพร้อมทานค่ะ กินกันเลยจ้า เดี๋ยวหาหมูกรอบ หมูกรอบชิ้นเล็กๆ อร่อยมาก ฝีมือเราเอง สักพัก ข้าวเช้า ตอน 3 โมงเช้า อร่อยมาก ไม่จะของ ผัดก็กินคนเดียวจ้ะ ใช่ ขายของให้อยู่หน้าบ้าน ร้อน หมูกรอบกินเยอะ ทำไงต่อเลย คำสุดท้าย หลักฐานความอร่อย ไปก่อนจ้า